เป็นเมืองน่าอยู่ที่พร้อมไปด้วยการสาธารณูปโภค คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการที่ดี
สวัสดีครับพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้วของเรา บริหารการศึกษาทุกระบบมุ่งสู่เมืองนวัตกรรม ให้เป็นเมืองเศรษฐกิจชั้นนำของอาเซียน
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว ตั้งอยู่เลขที่ ห้าห้าห้า หมู่ สี่ ตำบลหนองไผ่แก้ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันมีพื้นที่การบริหารจัดการทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสาม ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ห้า หมู่บ้านคือ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองปรือ หมู่ที่ สอง บ้านหินดาด หมู่ที่ สาม บ้านป่ายุบ หมู่ที่ สี่ บ้านหนองใน หมู่ที่ ห้า บ้านหนองไผ่แก้ว ทิศเหนือติดต่อตำบลหนองอีรุน ทิศใต้ติดต่อตำบลคลองกิ่ว ทิศตะวันออกติดต่อตำบลห้างสูง ทิศตะวันตกติดต่อตำบลคลองกิ่ว มีประชากรประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสิบเจ็ด คน มีจำนวนหลังคาเรือนประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก หลังคาเรือน โครงสร้างการทำงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร นำโดย นายธนงศักดิ์ผลเจริญสมบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายสมภพเดชธนโภคิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายธนบูรณ์บุญเจือ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายปฏิภาณสุทธิธรรม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว ฝ่ายนิติบัญญัตินำโดย นายกมลธัญญาวาส ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายสมชายแก้วไกรเพชร รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้วอีกทั้งสิ้น ห้า ท่าน ฝ่ายข้าราชการประจำ นางวรันพร นาวีรัตนวิทยา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายธงชัย จันทสิทธิ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นายสุภเลิกอินแก้ว หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว นางวรันพร นาวีรัตนวิทยา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นายธงชัย จันทสิทธิ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวธัญพันธ์ จารุขจรรัตน์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายพินิจอยู่สุข เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นเมืองน่าอยู่ที่พร้อมไปด้วยการสาธารณูปโภค คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการที่ดี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว มีเป้าหมายในการจัดการบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ และกำหนดแนวทางการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สร้างสรรค์นวัตกรรมให้เกิดขึ้นในองค์กร ยกระดับมาตรฐานการให้บริการสาธารณะที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว มีทั้งหมด เจ็ด ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พัฒนาด้านงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต หนึ่งจุดหนึ่ง โครงการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพ หนึ่งจุดสอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หนึ่งจุดสาม ลงพื้นที่พ่นหมอกควันเพื่อควบคุมป้องกันไข้เลือดออกที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่แก้ว หนึ่งจุดสี่ มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วยติดบ้านและผู้ป่วยติดเตียง หนึ่งจุดห้า จัดส่งถังขยะตามใบคำร้องขอถังขยะของประชาชน หนึ่งจุดหก โครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปากแก่ผู้สูงอายุ หนึ่งจุดเจ็ด โครงการตรวจคัดกรองสายตาแก่ผู้สูงอายุ หนึ่งจุดแปด มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ หนึ่งจุดเก้า กิจกรรมทำหมันสุนัขและแมวจรจัด หนึ่งจุดสิบ กิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สองจุดหนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจสอบแนวถนนสายหนองกระไดอูม ทลสามสามหนึ่ง บ้านหนองปรือหมู่ที่หนึ่ง สอง ดำเนินการพ่นยาฆ่าหญ้าบริเวณถนนเส้นหน้า อบต.หนองไผ่แก้วถึงแยกผู้ใหญ่ฮ้อ สองจุดสาม ดำเนินการเดินสายไฟบริเวณหมู่ห้า บ้านผู้ใหญ่ฮ้อ ซึ่งใช้สำหรับติดไฟส่องสว่าง เพื่อให้มีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน และเพื่อความสะดวกความปลอดภัยของประชาชน สองจุดสี่ ติดตั้งไฟสาธารณะแยกผู้ใหญ่ฮ้อ เพื่อให้ถนนเส้นดังกล่าวมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน และเพื่อความสะดวกปลอดภัยของประชาชนผู้สัญจรไปมา สองจุดห้า ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ตัดหญ้าและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่หนาแน่นตามแนวถนนบริเวณถนนเส้นข้างโรงน้ำตาลไปจนถึงถนนเส้นหน้าอบต.หนองไผ่แก้ว สองจุดหก ดำเนินการเดินสายไฟทางสาธารณะ บริเวณถนนเส้น สามสี่สี่ แยกผู้ใหญ่หอไปทางฟาร์มกรุงไทย ซึ่งใช้สำหรับติดไฟส่องสว่าง เพื่อให้ถนนเส้นดังกล่าวมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน และเพื่อความสะดวกปลอดภัยของประชาชนผู้สัญจรไปมา สองจุดเจ็ด ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุ บริเวณทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่ บริเวณแยกผู้ใหญ่หอ ตำบลหนองไผ่แก้ว ปรับภูมิทัศน์ ตัดหญ้า ลอกร่องระบายน้ำข้างทาง กำจัดวัชพืช และต้นไม้ที่อยู่หนาแน่นบริเวณทางแยก และตามแนวถนน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สองจุดแปด ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายป่ายุบหนองใน หมู่สองและหมู่สี่ โดยการตัดกิ่งปาล์มที่ยื่นเข้ามาในบริเวณถนนสาธารณะและลอกร่องน้ำ ยุทธศาสตร์ที่ สาม การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค มีการก่อสร้างซ่อมแซมถนน งานบริการไฟฟ้าสาธารณะ การบำรุงซ่อมแซมติดตั้งไฟฟ้าต่างๆในเขตพื้นที่เป็นต้น สามจุดหนึ่ง ดำเนินการซ่อมแซมบริเวณแยกหนองโกศลหมู่สาม ตำบลหนองไผ่แก้วที่ชำรุดเสียหาย สามจุดสอง จัดทำเนินลูกระนาดพร้อมติดเส้นจราจร ถนนเส้นตลาดหนองไผ่แก้วหมู่ที่ห้า สามจุดสาม งานบริการไฟฟ้าสาธารณะ สามจุดสี่ มีการก่อสร้างซ่อมแซมถนน ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และนันทนาการ สี่จุดหนึ่ง อบต.หนองไผ่แก้ว เข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่จุดสอง อบต.หนองไผ่แก้ว เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่จุดสาม โครงการปฐมนิเทศผู้ปกครอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดของอบต.สี่จุดสี่ โครงการฝึกอบรมให้ความรู้การป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา สี่จุดห้า โครงการเปิดบ้านวิชาการสร้างความรู้สู่ทักษะอาชีพณโรงเรียนบ้านป่ายุบ สี่จุดหก ประเพณีสงกรานต์และกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุ สี่จุดเจ็ด งานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ สี่จุดแปด กิจกรรมงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่จุดเก้า ประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่จุดสิบ โครงการประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาด้านการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมสภาประจำปีงบประมาณต่างๆ เป็นต้น ยุทธศาสตร์ที่ หก การพัฒนาด้านการเกษตรและแหล่งน้ำ ศูนย์การเรียนรู้ระบบเกษตรผสมผสานบ้านผู้ใหญ่สม เพียงหนึ่งคนทำงาน หมุนเวียนปัจจัย ใช้เวลาคุ้มค่า หกจุดหนึ่ง ออกปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนภารกิจผลักดันช้างป่า กรณีสร้างความเสียหายพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้ว หกจุดสอง เข้าร่วมโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำ รักป่ารักน้ำ ตามแนวพระราชดำริ ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด การพัฒนาด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและพลังงาน เจ็ดจุดหนึ่ง โครงการ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพร เจ็ดจุดสอง โครงการถังขยะเปียก เจ็ดจุดสาม กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดจุดสี่ โครงการลดคัดแยกขยะและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอย บริการด้วยใจพร้อมรับใช้ประชาชน คือหนึ่งความตั้งใจขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยให้บริการประชาชน และใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารงานราชการ ผลงานต่างๆที่ผ่านมานำพาความเจริญก้าวหน้าตามวิถีชุมชน ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจหลายรางวัล นับเป็นความสำเร็จของทุกฝ่ายที่มีเป้าหมายร่วมกัน ของฝากของชุมชน เชิญชิม ลอดช่องหนองไผ่แก้ว สูตรคุณอรพิน บ้านเรือนไทย สอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่แก้ว มีเป้าหมายที่จะพัฒนาและผลักดันประชาชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ชีวิต และความเป็นอยู่ ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นเมืองน่าอยู่ที่พร้อมไปด้วยการสาธารณูปโภค คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการที่ดี